สวัสดีค่ะน้องๆ ดูสิอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยลองทำดูค่ะ ลองทำดู ลองทำดูว่าจะเข้าไหม ให้แค่4ตัวนะคะ ไม่ใช่5ตัวเหมือนหวยหุ้นเหมือนฮานอยนะคะ อันนี้หวยรัฐของเรานะคะน้องๆค่ะ ใครจะไปทดลองกับพี่ก็ลองดูนะคะสักตั้ง งวดที่แล้วพี่ให้อะไรนะ ให้48เหรอ ไกลไหม48หรืออะไรเนี่ย นะแต่นั้นพี่ไม่ได้ลงเนาะ พี่ไม่ได้ลง พี่ก็บอกผ่านๆเนาะ แค่ว่าพี่ชอบเนาะ แต่พี่ก็ได้ไอ้นั่นนะ ได้1 2 3ลอตเตอรี่นะ เลขท้าย3ตัวกำลังจะมีเฮงมีหวย มีเฮงละ กับรัฐบาลของเรานะคะ นี่แค่แนวทางนะคะน้องๆค่ะ แค่แนวทาง หวยรัฐของเราซื้อลอตเตอรี่นะคะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะ สามารถเข้าออมสินได้ค่ะเลขพี่ส่วนมากจะเข้าออมสินนะ พี่ซื้อเมื่อไหร่เข้าออมสินทุกทีเลย ตัวที่พี่ชอบพี่เนี่ยนะ ก็แปลก ลองดูไหมคะน้องๆ นี่นะ ก็ไม่เสียหายนะบาท2บาทไม่ต้องเล่นเยอะเนาะ พี่ชอบมากก็คือนี่ไง พี่ถึงไม่ได้เรียง ถ้าเรียงเดี๋ยวก็น้องๆสับสนเดี๋ยวไม่กลับไม่อะไรให้พี่เนี่ย เนี่ยชอบเนี่ย 538 เมื่อก่อนนะ เชื่อไหมพี่ลืมสุดเลย ลืมเล่นค่ะน้องๆ นึกว่าจิ้มไปแล้วนะ อะไรนะ 475 นะ พี่ลืมจนแบบ บ้าหรือเปล่านี่พอไปดู โอ๊ยตายละ ฉัน ดีใจนึกว่าถูก พี่ไม่อยากจะบรรยายไม่อยากจะพูดมากไง แล้วก็คิดว่าตัวเองจิ้มสุดยอดด้วยนะ 7557 7667 งวดที่แล้วพี่ได้นะ พี่ได้ 4675 นะคะน้องๆ 4675 ค่ะ ถ้าตัดเล่นพี่ว่าพี่จะตัดเล่น 467 475 แล้วก็ 675 นะเนาะ นะ พี่ก็นึกว่าพี่เล่นแล้ว หรือว่าตอนนั้นเงินหมดเนาะ เล่นตัวอื่นเงินหมด พี่ก็ลืมละ แต่คิดว่าตัวเองถูกแน่นอน โอ้ยเลยไม่อยากจะพูด เข้าไปดูโอ้อะไรไม่มีเลยสักตัวหนึ่ง อะไรมันจะลืมขนาดนั้นเนาะ พี่ได้4ตัวอย่างนี้แหละ งวดที่แล้วนะ 4 นะ พี่ได้ 4675 นะ งวดที่แล้วนะ 4ตัวนะ 4675 พี่คิดว่าพี่ตัดเล่นอยู่แล้วล่ะ 475 เนาะ โอ้ยแต่มาดูบินที่ไหนได้ ไม่มีนะปวดหัวตึบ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 ลืมไปได้ไง นี่งวดนี้ต้องเอาให้ได้นะคะน้องๆค่ะ นี่ ทำเสร็จแล้วนี่ต้องเอาให้ได้งวดนี้ จึงเป้ง นานไปนั่น ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวโดนด่า ด่าลูกด่าเต้าอีกไม่เอานะ ไม่เอานะบาปนะห้ามด่านะคะ ห้ามด่าเด็ดขาดนี่แค่แนวทางนะคะน้องๆค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นี่3883เนาะ นี่พี่ชอบ3883 3663เนี่ย19ด้วยก็ได้ อันนี้ตัวกันนะ อันนี้ตัวนั่นเขาเลยตัวตรงเขาเลยเนี่ยอันนี้คือตัวกัน ตัวกันพี่ก็ชอบนี่3619แต่38ที่แน่ๆชอบมากคือ38นะ38ชอบมาก แล้วก็ทะเบียนรถก็แต่ทะเบียนรถ48นะคะน้องๆ648ทะเบียนรถพี่นะ648นะ เบนซ์648เบนซ์รุ่นเก่า แต่ยังดูสวยอยู่นะ648นะคะทะเบียน ที่จอดรถก็เบอร์225นะคะน้องๆสวยมาก <laughs> บอกเธอบอกทั้งไอ้ที่จอดรถเนาะเบอร์จอดรถแล้วก็ ไอ้นี่เนาะโอ้ตายแล้ว เนี่ย เลขสวยนะเนี่ยพี่ชอบนะ เมื่อก่อนเนี่ยชอบเนี่ยที่ชอบ38งวดที่แล้วนะโอ้ยซื้อหลายตัวมั้งเล่นหลายตัวมั้ง เล่นลอตเตอรี่ด้วยไอ้นี่ด้วยมันก็เลยแบบสับสนไปหน่อยค่ะน้องๆนี่แหละเรียงกันอย่างนี้แหละ พี่ทำเรียงกันอย่างนี้แหละไม่นี่นะ ไม่เรียงแบบหวยหุ้นหวยอะไรนะพี่เรียงแบบนี้เลยงวดที่แล้วแต่ไม่เล่นซะงั้น พี่เรียงอ่ะ4 6 7 5นะคะถ้าพี่ตัดเล่นก็ตัดเล่นอย่างนี้แหละนี่ ตัดเล่นก็ไม่เยอะนะแต่อันนี้พี่คือตัวกันนะตัวชอบเนี่ย ที่จริงมาแค่สี่ชุดเองนะเลข3ตัวนะถ้าจะเล่นนะ ก็ไม่เยอะเนาะใช่ไหมคะน้องๆ มันก็ไม่เยอะนะพูดถึง แต่ลืมใช่อะไรหรอกลืม นึกว่าได้แน่ๆแล้ว75ได้แน่ๆ757คิดว่านะเพราะเป็นเลขท้ายไง เลขท้ายน่ะ เป็นเลขท้าย2ตัวเลขท้ายที่ทำได้มันมาอย่างนี้เลยอะ38อย่างเงี้ย มันเป็น75ไง675ไง พี่จะเอาแน่ๆล่ะโอ้ไปดูโพยที่ไหนได้ ไม่มีค่ะ ไม่มี ยังดีได้ลอตเตอรี่ ใบหนึ่ง <laughs> เลขท้าย2ตัว3ตัว <laughs> โอ้ยทำบุญค่ะทำบุญ แล้วก็ให้น้องๆหลานๆให้ค่าลอตเตอรี่หมด <laughs> ได้แค่ 4,000 เองเนาะ 3,000 กว่าด้วยซ้ำ ทำบุญแล้วก็ให้ค่าลอตเตอรี่น้องที่ลูกหลานเขาซื้อแล้วก็ให้เขา กินขนมนมเนยกันเนาะ ได้ 4,000 อ่ะ ก็หมดแล้ว นะงวดนี้เอาปังๆเลยเราเนี่ย ออมสินก็ได้นะคะน้องๆออมสินก็เล่นได้นะ เพราะส่วนมากจะเข้าออมสินแหละที่พี่ลองทำนะ พี่ลองทำดูเลขพี่จะเข้าออมสินนะเป็นส่วนใหญ่เนาะ นะคะน้องๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะถ้าใครสนใจก็ตามได้เลยนะคะ ไม่ตามก็ไม่ว่ากันนะคะไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ นี่คือแนวทางยิ่งพี่ทำครั้งแรกหรือครั้งที่สองนี่มัน ไม่รู้นะว่าจะเข้าหรือเปล่า <laughs> แต่งวดที่แล้วพี่ไม่ได้ทำนะพี่ทำดู พี่ดูของพี่เองนึกว่าตัวเองซื้อไม่เล่นไม่ได้เล่น เล่นลอตเตอรี่ไม่มีไอ้นี่เลยไม่มีสี่อันนี้เลย ไม่มี475เลยนึกว่าตัวเองตัดเล่นโอ้ยไปดูโพย น้องๆขาจะแกบ้าตายโมโหให้ตัวเองจุกเลยอะ ไม่คนอะไรมันโง่เลขแค่เนี้ยไม่กล้าเล่น ปกติก็เล่นเยอะกว่านี้อยู่โอ้ตายละประมาณนี้ค่ะน้องๆพูดไปก็ปวดหัวเนาะไม่อยากระบายมาก ความในใจ ไม่รู้เขียนไว้ตรงไหนไม่รู้เป็นกระดาษเก่าแล้วโมโหขีดขีดขีดซะ โมโหจัดหมดที่แล้วประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ ตามนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ